กราบสวัสดี FC นะครับผม พี่ๆ ป้าๆ แม่ๆ ทั้งหลายนะครับผมเนาะ ก็มาดูลาวพัฒนากันประจำวันพุธที่ 9 เดือน 7 ปี 68 วันนี้นะครับ เป็นวันโกนนะครับ ขึ้น 14 ค่ำเดือน 8 นะครับ พรุ่งนี้ก็วันอาสาฬหบูชา 11 วันเข้าพรรษานะครับ พรุ่งนี้วันพระนะครับ เสียดาย น่าจะเป็นวันพระนะวันนี้ คือถ้าเป็นวันพระนี่ <laughs> ช่วงหลังเรามากับพระจริงๆ นะครับ ก็เป็นวันพระทีไรผมไม่พลาดนะ ผมมาตลอดนะ ก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึงว่าวันเข้าพรรษานั้นเป็นแรม 1 ค่ำ ซึ่งก็หลังวันพระเนาะ วันพระคือพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 10 เนาะ ใช่ แล้วก็ไปเข้าพรรษาวันที่ 11 นะครับ วันนี้วันที่ 9 เดือน 7 ก็สวยงามนะครับ 9 เดือน 7 สำหรับลาวพัฒนาเนาะ วันจันทร์ที่แล้วนะครับผมเข้า เดี๋ยวถ้ามาเบิ้ลเนี่ยผมไม่ได้จับเบิ้ลให้ตลอดเลยนะครับ ก็อุตส่าห์ 56 แล้วก็ยังมาเบิ้ล 66 นะครับ เข้าเด่น 6 นะ วันนั้นก็มั่นใจว่า 6 ผมจะมานะครับ ก็ไม่น่าจะพลาด สายเหนื่อยไม่พลาดนะครับ ก็เข้า 66 นะ เสียดายตัวเจาะนี่แหละ คือถ้ามาเบิ้ลทีไรเราก็พลาดทุกทีเนาะ ในชุด 3 ตัวผมก็มี 6 2 ตัว 56 ชุดเน้นก็มีนะครับ จับ 3 ตัวก็มี 356 อะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่า 6 วันนั้นผมก็มั่นใจว่าน่าจะมา มั่นใจมากเลยนะ <laughs> ก็เป็นเน้นย้ำอยู่ในกลุ่มไลน์ก็ว่า 6 ก็น่าจะผ่านนะครับ แต่ 3 ไม่มาตามเป้านะครับ เบิ้ลอีกแล้วนะครับ เอาไม่ออกตัวไหนเลย 722 066 6 อะจับเยอะนะวันนั้น 46 56 96 86 76 36 16 ยังรอดออกมาเป็น 66 เอาเข้าไป ใครจับเบิ้ลสายเหนื่อยก็ผ่านนะครับ เด่นบนเข้าที่ 6 นะครับ เน้น 4 5 ไม่มานะครับ เด่นจันทร์เข้า 0 โอ้ 0 ไม่ได้ใส่ในตารางว่าแล้ว ทำ 0 มานี่ต้องขออภัย จริงก็มาที่หลักร้อยนะครับ ถึงคือหลักร้อยผมมี 0 นะ ก็เข้าอีกแล้วนะหลักร้อย แต่ไม่เข้าตัวเน้นนะครับ 6 ไปอยู่ที่ 10 หน่วยแทนนะ แต่จับตัวนี้ก็ผ่านเลยนะครับ 066 เนี่ย ร้อยเนี่ย เอา 066 ไปจับกันก็ 06 นะ สูตรนี้มา 2 ตัวเลยนะครับ หลักร้อยผม มันชนที่ 6 กับ 3 แต่ 6 ไป 10 หน่วยแทนนะครับ 06 นะถ้าจับก็จะเข้าได้ที่ 06 อ่ะ ร้อยเข้า 0นะครับ ส่วนเลขไหลจันทร์ 13 หลุดนะเด่นจันทร์ผมเข้านะครับก็คือเข้าเลข 0 ตัวที่ไม่มองเลยเลข 0ไม่ได้ใส่ในตารางด้วยก็เข้าแค่ 66นะไม่มีเบิ้ลนะก็ใครไม่จับเบิ้ลก็ไม่ได้ 20 2ไม่มีด้วยในตารางนะครับถือว่าผมพลาดเลข 2ไป เลข 0ด้วยตัวสำคัญด้วย มาแก้มือกันวันนี้ วันศุกร์วันจันทร์ ผมหลุดมานะ <coughs> วันนี้ต้องแก้คืนละ <laughs> เจอคำขู่แก้คืนลาวพัฒนาวันพุธ 9768 นี่ก็วันโกนนะครับไม่ใช่วันพระนะครับ จะมาแบบไหนนะครับมาดูเลขในตารางกันก่อนนะครับ เลขในตารางวันนี้คัดแล้วนะ ก็ จะอยู่ที่ <coughs> 2 9 0 5 6 7 8นะครับ0 2 5 6 7 8 9อ่ะตามนี้ครับเด่นบนประกอบไปด้วย5 6 7 8ครับ เด่นพุธนะครับ เด่นที่8 9 0หาเลข0กับเลขต่ำนะครับ8 9 0วันนี้มี0ติดมาด้วย ส่วนร้อยจะอยู่ที่2 5 9ตัวไหนจะผ่านเข้าวินนะครับ2 5 9หลักร้อยผมช่วงหลังมาดีนะครับสูตรนี้ รอบนี้มันไม่ชนมันชนกันทั้ง3ตัวเลยนะครับก็คือชนที่2 5 8ก็เลยไม่ได้เน้นนะครับ25 259นะครับพูดผิด งวดนี้หลักร้อยชนกัน3ตัวนี้เพราะฉะนั้นก็259นี่แหละ นะครับ ดูแล้วไม่ชนครับ ชนกัน3ตัวเลย925เห็นนะผมดูสูตรก่อนไม่ผิดนะครับ7 8 9 9 2 4 5 โอเค ชนกัน 3 ตัวเลยนะครับ รอบนี้หลักร้อย ชนกันที่ 259 อ่ะ ก็อยู่ในตารางหมด รอบนี้ผมเอามาในตารางหมดเลย ไม่ตัดออกแล้ว รอบที่แล้วไม่เอา 0 มา ถ้าเอา 0 มาแทน 1 ก็โอเคนะครับ 0 เพราะรอบที่แล้ว 0 ชนกับเด่นวันจันทร์ด้วย รอบนี้ก็จะมี 2 2 ชนกับอะไร ไม่ชนนะครับ 5 มี 5 ชนกับเด่นบนนะครับ 5 9 มาชนกับเด่นพุธครับ 890 ตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะ เด่น 2 ตัววันนี้ผมขอเลือกเลข 2 กับ 8 นะครับ จะผ่านไหมนะครับ 2 กับ 8 ชุดเจาะนะครับ ชุดเจาะเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย <coughs> ชุดนี้นะครับ 22 28 29 22 28 29 ทีนี้เอาเด่นพุธมาจับกับเด่นบนนะครับ ก็จะมี 85 ถ้า 8 ตัวเด่นด้วยอีกชุดนะ 85 86 87 นะครับ 85 86 87 89 80 นะครับ แล้วก็จะมี 95 96 97 นะครับ 90 นะ อันนี้เจาะรวมให้เลยนะครับ 22 28 29 85 86 87 89 80 95 96 97 90 นะครับ เด่นวันนี้เลือก 2 กับ 8 ชุด 2 ตัวนะ จัดไปแล้ว ทีนี้มาดูชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัววันนี้ 228 229 258 259 280 290 นะครับ เจาะให้ 6 ชุดนะ อันนี้คือชุด 3 ตัว <coughs> ส่วนชุด 4 ตัวนะครับ 4 ตัววันนี้ประกอบไปด้วย 22 28 22 29 โหดไหม 2 258 2280 <laughs> อ่ะ ตามนี้ครับ ผมเจาะให้แบบนี้ 80 90 3 ตัว 4 ตัวผมจับให้แค่ 4 ชุดนะ ใครจะจับเพิ่มเอา 3 ตัวผมไปจับก็แล้วกันนะครับ วันนี้ระวังอะไร <laughs> วันนี้ระวังเบิ้ลหาม ถ้าเบิ้ลนะ มันจะมีอยู่ 3 ตัวที่ระวังเบิ้ลนะ ตัวเบิ้ลนะ ผมให้ 3 ตัวก็คือนะ เบิ้ล ถ้าใครชอบแล้วแต่จะจัดไม่จัดก็ว่ากัน เบิ้ลผมให้ไปที่ 22 88 99 ครับนะเบิ้ลผมให้ 3 ชุดนะใครจะจับไม่จับไม่ว่ากันนะใครบอกว่าเยอะไม่จับไม่ต้องครับ เบิ้ล22ผมจับให้แล้ว88 99เนี่ยผมมองเบิ้ลไว้3ตัวนะถ้าเบิ้ลนะรอบนี้ระวังเบิ้ลสถิติวันพุธ <coughs> ย้อนหลัง1 2 3 4 5 5งวดนะครับ วันพุธนะครับ5งวดนะครับ5งวดเลขที่มาเด่นที่สุดก็คือเลข2วันพุธเด่น2ตอนนี้นะก่อนหน้านั้นจะเป็น7 8 9แต่5งวดหลังสุดเลขที่มาวินที่สุดก็คือเลข2พุธที่4เดือน6 9 6 2 6พุธที่11เดือน6 2 0 3 3เห็นไหมเบิ้ลไหม <coughs> 6 2 6หาม 2 0 3 3มี2มาพุธที่18เดือน6 4 8 2 2 4 8 2 2เบิ้ล2 2พุธนั้นวันพระเลยนะวันพระเลยนะ48 22ผมจับเข้า48แล้ววันพุธที่25เดือน6วันพระอีกนะครับออก3228วันนั้นผมเสียดายมากจับ4228ออก3228ก็คือเอาตัวเดิมมาออก822มา228เบิ้ลหน้า228แล้วก็ติด2ครับ2ล่าง2บนล่าสุดออกวันพุธที่2เดือน7 2206เบิ้ล22อีกแล้วครับท่าน2206เพราะฉะนั้นระวังเบิ้ลไว้นิดหนึ่งนะครับก็ให้ระวังเบิ้ลหรือไม่ก็น่าจะระวังเบิ้ลนะครับก็ระวังผมให้ระวังเบิ้ลก็แล้วกันเบิ้ลอีกรอบหนึ่งวันโกนด้วยก็ระวังเบิ้ลโกนล่าสุดวันที่2นั่นแหละก็คือตรงกับวันพุธออก2206ครับก็ระวังเบิ้ลนะผมให้ระวังเบิ้ลนะเบิ้ลมี3ตัว22 88 99ครับที่ผมจับให้นะ22 88 99ระวังเบิ้ลเด่นวันนี้ผมมองไว้ที่เลข2นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเลข8หรือ9ขึ้นบนนะครับเลือกเลข2ในจากสถิติช่วงนี้ที่2มาดีในวันพุธนะครับคิดว่าน่าจะมี2ติดนะตอนแรกผมจะเลือก8 9ดูไปดูมาขอเลือก2ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2แล้วก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8อีกตัวหนึ่งนะครับคิดว่า2อาจจะมาแล้วก็8เพราะว่า8มีชนเด่นพุธด้วยเห็นไหม8พุธพุธ เด่นบนมี8นะครับ ไม่มี9นะเด่นบน แต่ผมจับ9เพราะว่ามี5 6 7ใช่ไหมมันมี5 6 7ผมก็จับแล้ว95 96 97 98นะครับ อันนี้ก็จับให้หมดเลย ก็จะมี08กับ09ที่ผมจับ แล้วบนมันไม่มี0ถ้าออก09นี่ก็ ผมก็เลยไม่ได้ให้เด่นนะ ให้แค่29อันนี้ก็จับแบบ กลัวเด่นบนผมหลุดจาก5 6 7 8แต่ถ้าไม่หลุดก็จะเป็นชุดประมาณนี้แหละ58ก็เด่นอยู่นะครับ58 80ได้ครับ นะมองอยู่ประมาณนี้ครับ100ผมชอบเลข2ถ้าให้เด่นที่สุดผมเลือกเลข2นะครับ เด่นที่สุดนะครับผมเลือกเลข2นะผมให้เลือกเลข2 100เด่น ดูแล้วก็น่าจะเป็นเลข2อาจจะเบิ้ล22เนาะ นะผมให้เด่นตัวนี้ นะครับ100เด่น2ตัวหนึ่งแล้วก็5กับ9เป็นตัวรองนะใครชอบ9ได้ครับใครชอบ5ได้ครับอาจจะมาตัวรองรอบที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็เด่นที่สุดก็2รองก็8 9แต่เลือกเลข2โดยที่จริงน่าจะเอา2มาอยู่ตรงนี้นะเอา8ไม่เป็นไร2อยู่ตรงไหนก็เหมือนกันเลข2ก็เลข8 2ก็จะอยู่ล่างแล้ว8อยู่บนอะไรประมาณนี้นะครับ นะวันโกนระวังด้วย ส่วนชุดเด่นนะครับวันนี้ผมวางไว้ที่22 28 29 85 80ครับ85 8086ได้ครับ86ได้นะ87 89อาจจะขึ้นข้างบนแล้วหรือก็ระวัง88 99ด้วยนะถ้าไม่มาแบบนี้ก็อาจจะเป็น88 99ขึ้นบนก็เน้น8มากกว่า9นะครับ เนี่ยเบิ้ลผมชอบอยู่2ชุด22 88นะครับ22 88หรือไม่ก็99 89วันนี้ไม่ขึ้นบนมากอ่ะก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับชุด3ตัวก็ขอให้แตกนะครับ เม็ดเดียวชอบอะไร22 28 22 80 22 58นี่ชุดที่มี8แล้วก็ลองที่22 29วันนี้ก็โอ้อาจจะเบิ้ลหาม อะไรก็ว่ากันไปในประมาณนี้ถ้าไม่ติดศูนย์ก็อาจจะเบิ้ลหามนี่แหละวันนี้ระวังเบิ้ลหามด้วยนะครับ สถิตินี่วันพุธ ก็ค่อนข้างที่จะ เอ็นเอียงมาที่2นะครับระวัง2วันนี้เอ็นเอียงมาที่2จริง มันเอ็นเอียงมาที่2ผมให้2เด็ดลอง8นะครับ คิดว่า2น่าจะ มาตัวเดิมด้วยรอบที่แล้วก็2206ไง ก็ระวัง2 เน้นที่ 2 แต่วันนี้วันที่ 9 นะ อาจจะเป็น 97 ได้ไหมได้ครับ ผมจับให้อยู่ไม่ได้ขีดให้ถ้า 9 มานะ ผมชอบ 9 อะไร ตัวเนี้ย 1 2 3 4 5 6 อีกชุดหนึ่งเนาะเอาเป็น 9 9 5 9 6 9 7 9 0 เอาเป็น 59 ก็แล้วกันเนาะก็มันอยู่ติดอยู่ชุดเด่นบนด้วยนะครับ 59 57 ไม่แน่นะครับ 97นี่ตัวนี้นะครับ 95 90 90 ผมก็จับอยู่นะทำไมไม่เอาเด่น 90 หรือ 97 ดีเอา 90 ไหม ระวังวันที่มันจะมานะ97 90 ให้เด่นหน่อยอาจจะไม่ติดตรงนี้นะแต่ก็ อยู่ในชุด 3 ตัวผมจับอ่ะ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ให้เด่นมากหน่อยนะก็ชอบ <laughs> ประมาณนี้ครับผมสำหรับชุดเด่นที่ผมขีดเส้นใต้ให้ก็คือนี่แหละเน้นๆนะครับวันนี้ก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2กับ8นะครับน่าจะมาเข้าวินนะ เสียดายที่ไม่ใช่วันพระแต่เป็นวันโกนระวังเบิ้ลนั่นแหละ ตามนี้ครับคิดว่าวันนี้น่าจะมานะครับสายเหนื่อยผ่าน2ตัวผ่าน3ตัวก็ น่าจะนะครับเนาะ อ่ะกับ บารมีปู่วันนี้เปิดดวงโชคลาภให้กับใครที่เนาะ กดไลค์กดแชร์ใครที่ติดตามนะครับนะใครที่ ดูแอดประจำนะครับก็ฝาก เนาะ ขอบารมีปู่เปิดดวงโชคนะครับโชคลาภนะวันนี้ สองทุ่มยี่สิบห้า นาที นะ เรามาลุ้นกัน ว่าแนวทางที่ผมวิเคราะห์ จะมาในแบบที่คิดไว้หรือเปล่านะครับวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี8นะครับวันนี้ก็ระวังเบิ้ลหามด้วยนะครับวันโกน แล้วก็วันพุธชอบเบิ้ลครับ โชคดีทุกคนนะครับ